สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ และสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับครูออยเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะค่ะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามากับ บทเรียนเบาๆนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้คุณครูจะเสนอเรื่องบัญชีคำพื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับวันนี้จะเสนอชุดที่สองค่ะนักเรียนนะคะการอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ บัญชีคำพื้นฐานก็จะประกอบไปด้วยนะคะคำศัพท์ ต่างๆเพื่อ เป็นการฝึกทักษะในการอ่านของเรานะคะ ถ้าเราอ่านบ่อยๆนะคะ ทบทวนบ่อยๆฝึกบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญนะคะนักเรียน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าชุดที่สองจะมีคำศัพท์อะไรบ้างค่ะ ค่ะ บัญชีคำพื้นฐานป .สี่ นะคะ ชุดนี้วันนี้นะคะ เสนอชุดที่สองนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน คำแรกกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ เริ่มเลย กัด กันคนร้าย กันดารกันยายน กันวัว กันไว้โดยส่วน กาสอนกำชับ กำดัด กำไร กำลังวังชา กำสด กำหนด กิจ กิจการ กิจจา กิตติศัพท์ กินนอน กีบ กุ๊กกุ๊กไก่ กุญชร กุศล เก้งกวาง เก็บหอม เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ เกล็ด เกลือก เกวียน เกสี เกษตร เกษมศรี เกาะเกียน เกาะแก้วพิสดาร เกี่ยวข้าว เกือก เกื้อกูล แกงเผ็ด แก่น แกรกแกรก แกว่ง โก่งคอ โกด ไกปืน ขจร ขณะ ขนาง ขบ ขมวด ขมิ้น ขยับ ขยำ ขยุ่ม ขลัง ขวบ ขอม ขัง ขัดข้อง ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ยากไหมคะ เป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนได้ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญนะคะ จึงทำให้เรานั้นอ่านได้ชัดเจนถูกต้องและเร็วขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านกันบ่อยๆ ฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะนักเรียน ส่วนสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าครูจะให้นักเรียนเล่นอะไรต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีแบบทดสอบง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนได้ทำเหมือนชุดที่หนึ่งนะคะนักเรียน สำหรับชุดที่สองนี้นะคะ เช่นเดิมนะคะ คุณครูนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือบัญชีคำพื้นฐานดังคำต่อไปนี้อย่างละสามคำนะคะ คำที่คุณครูได้ยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนนะคะกำหนดไว้ก็คือมีอยู่ห้าคำค่ะ ได้แก่คำว่ากิติศัพท์ เกษมศรี เกื้อกูล ขจร ขนางนะคะ นักเรียนให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ แล้วคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ใส่สมุด แล้วอย่าลืมเขียนชื่อ และส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ อยู่บ้านอย่าลืมทบทวนกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอดีๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ